ครับก็ขอบคุณอาจารย์หทัยวันนะครับสำหรับคำแนะนำนะครับ ก็วันนี้หัวข้อที่ได้รับมอบหมายนะครับในเรื่องของ mediastinal staging นะครับใน non small cell lung cancer นะครับก็วันนี้จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ Disclosure นะครับ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อหลัก สอง หัวข้อ สองหัวข้อด้วยกันนะครับ ก็หัวข้อแรกนะครับก็เป็นวิธีการ staging นะครับในคนไข้ที่เป็น non small cell lung cancer แบบ overview ทั้งหมดนะครับ แล้วก็หัวข้อที่สองนะครับจะเป็นหัวข้อเรื่องเราควรทำ mediastinal staging นะครับในคนไข้รายไหนบ้างนะครับ แล้วก็เราควรทำอย่างไรนะครับ Five year survival rate นะครับของ non small cell lung cancer นะครับจากภาพเนี่ยจะเห็นว่าแต่ละ stage นะครับจะมี prognosis ของโรคเนี่ยที่แตกต่างกันมากนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยการ accurate staging นะครับจึงมีความสำคัญนะครับ โดยการที่เรา accurate staging ได้เนี่ยจะบ่งบอก prognosis ของโรคได้นะครับ แล้วก็จะสามารถไกด์การรักษาได้นะครับ ว่าเราควรรักษา non small cell lung cancer stage ต่างๆ อย่างไรบ้างนะครับ โดยวิธีการ staging เนี่ยปัจจุบันก็ใช้เป็น ที เอ็น เอ็ม staging นะครับ ถ้าเราเห็นเนี่ยก็จะเห็นเป็นตัว C ตัวเล็กนะครับ ที เอ็น เอ็ม หรือบางทีก็จะเห็นเป็น P ตัวเล็ก ที เอ็น เอ็ม นะครับ โดยตัว C ตัวเล็กเนี่ยมันจะหมายความว่าเรา staging โดยใช้ clinical staging นะครับคำว่า clinical staging เนี่ยก็จะได้แก่การซักประวัติตรวจร่างกายคนไข้นะครับ รวมไปถึงการทำ imaging นะครับ ไม่ว่าจะเป็น chest x-ray นะครับ การทำ ซี ที chest นะครับ รวมไปถึง พี อี ที ซี ที นะครับ ส่วน P ตัวเล็กเนี่ยจะหมายความถึง pathological staging นะครับคำว่า pathological staging เนี่ยเราต้องจำเป็นต้องได้ tissue นะครับจากวิธีการต่างๆนะครับ ซึ่ง pathological staging เนี่ยจะ accurate มากกว่านะครับ แล้วก็เป็น gold standard นะครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากการ staging ของ lung cancer โดย ที เอ็น เอ็ม staging ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นปัจจุบันเนี่ยเป็น eight edition แล้วนะครับ ก็เริ่มจากตัว T นะครับ ตัว primary tumor เนี่ยวิธีการ staging ของตัว tumor เนี่ยจะมีตั้งแต่ขนาดนะครับ แล้วก็ดูว่าตัวก้อนเนี่ยมัน invade ตัว lesion รอบๆอะไรบ้างนะครับ ก็ตัวก้อนนะครับที่ขนาดเนี่ยถ้าก้อนที่เป็น ที หนึ่ง นะครับก็จะก้อนน้อยกว่า สาม เซนนะครับ แล้วก็ก้อนที่ ที สอง เนี่ยก็จะก้อนจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า เซนนะครับ แล้วก็ก้อนที่ ที สาม เนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซนนะครับ แล้วก็ก้อนที่ ที สี่ เนี่ยจะมีขนาดของก้อนเนี่ยมากกว่า เจ็ด เซนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะดูก้อนอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องดูว่ามัน invade organ อะไรอย่างอื่นหรือเปล่านะครับ ถ้ามันโดน endobronchial lesion แล้วนะครับ ก็คือถ้ามันโดน main bronchus นะครับ right main bronchus หรือว่า left main bronchus เนี่ย อันนี้จะเป็น stage ที สอง นะครับ ถ้าตัวก้อนเนี่ยโดน carina หรือ trachea ก็จะเป็น ที สี่ นะครับ แล้วก็ดู local invasion นะครับ ถ้าตัวก้อนเนี่ยมัน invade เรื่องของอวัยวะรอบนอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น chest wall phrenic nerve parietal pleura ก็จะเป็น ที สาม นะครับ ถ้าตัวก้อน invade เรื่องของ mediastinum นะครับ great vessel diaphragm recurrent laryngeal nerve ก็จะเป็น stage ที สี่ นะครับ ทีเนี้ยอีกอันหนึ่งที่ต้องมาดูก็คือตัวก้อนเนี่ยมันมีจำนวนก้อนกี่ก้อนนะครับ ถ้าก้อนเนี่ยมันมีหลายก้อนนะครับ แต่ว่าก้อนเนี่ยอยู่ใน same lobe เดียวกันก็จะเป็น ที สาม ถ้าก้อนหลายก้อน แต่ว่าก้อนเนี่ยอยู่คนละ lobe เลย เช่น upper lobe กับ lower lobe นะครับ อันนี้จะเป็น stage ที สี่ นะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของตัว N นะครับของ ที เอ็น เอ็ม staging ก็คือเราต้องดูนะครับว่ามี node ที่เราสงสัยหรือเปล่านะครับที่มีการ involve ของ ซี เอ lung นะครับ อันเนี้ยเราจะต้องรู้ว่า node ที่เรา concern นะครับก็คือจะมีตั้งแต่ node station ที่หนึ่งนะครับถึง station ที่ สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวจะพูดตำแหน่ง node คร่าวๆนะครับ ก็คือถ้าเป็น station ที่หนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นตำแหน่ง node ที่เป็น supraclavicular node นะครับ อันนี้จะแบ่งซ้ายขวานะครับ โดย mid ของตัว trachea นะครับ ถ้าเป็น superior mediastinal node เนี่ยคือ node ที่อยู่ใน chest wall และอันนี้จะแบ่งซ้ายขวาโดยใช้ left lateral wall ของ trachea นะครับ node อ่า superior mediastinal node เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ สองถึงสี่ นะครับ aortic ครับก็ขอต่อนะครับ ก็ถ้าเริ่มจาก primary tumor ที่อยู่ด้านขวานะครับ ก็ node station เอ็น หนึ่ง เนี่ยก็จะเป็น hilar node นะครับ คือ สิบ อาร์ แล้วก็ interlobar node ที่อยู่ฝั่งขวานะครับ อันนี้จะเป็น เอ็น หนึ่ง นะครับ ถ้า node เป็น เอ็น สอง นะครับ ในกรณีที่ primary tumor อยู่ขวาก็เป็น mediastinal node นะครับ ฝั่งขวา ถ้า node เป็น station เอ็น สาม นะครับ ก็จะเป็น supraclavicular node ไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือขวาเนี่ย ถ้ามี supraclavicular node เนี่ยจะเป็น เอ็น สาม เลยนะครับ และก็ left mediastinal node นะครับ จะเป็น เอ็น สาม รวมถึง node ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น hilar node หรือว่า interlobar node ฝั่งซ้ายจะเป็น station เอ็น สาม นะครับ กลับกันถ้าในกรณีที่ primary tumor เนี่ยก้อนอยู่ข้างซ้ายนะครับ station เอ็น หนึ่ง จะเป็น left นะครับ hilar node แล้วก็ left interlobar node จะเป็น เอ็น หนึ่ง นะครับ เอ็น สอง ก็จะเป็น left mediastinal node นะครับ เอ็น สาม ก็จะเป็น supraclavicular node ไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวานะครับ แล้วก็ right mediastinal node นะครับ รวมไปถึง right hilar node และ right interlobar node ข้างขวานะครับ จะเป็น เอ็น สาม นะครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าอ่า อ่า ซี เอ lung ดังกล่าวนะครับ มี ที เอ็น เอ็ม staging อย่างไรบ้างนะครับ ในกรณีที่เป็น เอ็ม ศูนย์ นะครับ ก็เราก็จะเอามา ไล่ตามตารางนะครับ ว่าเป็น station หนึ่ง station สอง station สามนะครับ หลักๆของการ overview การ treatment เนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้วถ้าเราเป็น early stage นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะ aim curative surgery นะครับ คือ station หนึ่ง กับ สอง ส่วนใหญ่เราจะ plan surgery ได้นะครับ แต่ใน station สาม เอ เนี่ยบางทีเราต้องใช้ M D T team นะครับว่าจะ surgery ได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ station สาม บี ขึ้นไปส่วนใหญ่จะ surgery ไม่ได้นะครับ วิธีการจำก็คือถ้าเป็น station node ที่เป็น เอ็น หนึ่ง นะครับก็จะเป็น at least สอง บี node ที่เป็น เอ็น สอง เนี่ยก็จะ at least สาม เอ นะครับ แล้วก็ เอ็น สาม เนี่ยก็จะ at least สาม บี นะครับ Overview staging นะครับ อันนี้ของ N C C N นะครับ ก็ถ้าเราสงสัยคนไข้ที่เป็น ซี เอ lung นะครับ chest X-ray ปอดแล้วเจอ mass และเราต้องทำ ซี ที chest upper ab นะครับ รวมไปถึงต้อง include adrenal นะครับ ถ้าเป็น station ต้นๆ ถ้าเป็น station ต้นๆ นะครับ คือ peripheral ที วัน คือก้อนน้อยกว่า สาม เซนเนี่ย อันนี้ต้องทำ P E T C T นะครับ แล้วก็บนะครับว่าต้องทำ mediastinal staging หรือเปล่านะครับ ก็คืออาจจะสามารถ skip การทำ staging mediastinal ได้นะครับ station อื่นนะครับ อื่นๆนะครับที่ วัน บี ขึ้นไปนะครับถึง สาม บี เนี่ยเนี่ยต้องทำ P E T C T นะครับ M R I brain ตอนนี้เป็น stage สอง สาม เอ และ สาม บี นะครับ และต้องทำ mediastinal staging ทุกเคสนะครับจบเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่ สอง คือเราจะทำ mediastinal staging ในคนไข้รายไหนบ้างนะครับ แล้วก็ทำอย่างไรนะครับ วิธีการทำ mediastinal staging ในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีทั้ง non invasive นะครับ แล้วก็ minimally invasive แล้วก็ invasive นะครับ วิธีการที่เป็น non invasive เนี่ยก็คือจะเป็นวิธีการทาง imaging นะครับ ไม่ว่าจะทำ ซี ที chest นะครับ หรือว่า P E T scan นะครับ ถ้าวิธีการที่เป็น minimally invasive ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นการส่องกล้องนะครับ วิธีการ E B U S T B N A คือการส่องกล้องเข้าเข้าหลอดลมนะครับ แล้วก็ทำ needle aspiration เนี่ยตัว lymph node ที่สงสัยนะครับ E U S with F N A คือการส่องกล้องผ่าน esophagus นะครับ หรือเราจะทำทั้ง สอง แบบเลยก็ได้นะครับ คือ E B U S combine E U S นะครับ ถ้าวิธีที่ invasive ขึ้นมาคือวิธีการที่ surgery นะครับ ก็จะมีการทำ mediastinoscope หรือว่า VATS นะครับ ในสมัยในสมัยก่อนหน้านี้นะครับ mediastinoscope นะครับ ถือว่าเป็น gold standard นะครับ แล้วก็จะมีจำนวนเคสที่ทำค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ต่อมานะครับ เมื่อมีการเข้ามาของการทำ E B U S นะครับ พบว่าการทำ mediastinoscope เนี่ยลดลงนะครับ แล้วก็ E B U S จะเข้ามาแทนที่ได้พอสมควรนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของกล้อง E B U S T B N A นะครับ ก็ตัวกล้องเนี่ยจะมีหัวอัลตราซาวน์นะครับ แล้วก็จะมีตัวเข็มนะครับ วิธีการทำเนี่ยก็จะเป็นการ real time technique นะครับ คือเราเจอ node ที่สงสัยและเราอัลตราซาวน์นะครับ แล้วเราก็สามารถเอาเข็มจิ้มได้เลยนะครับ แต่ย้ำนะครับว่าตัว T B N A เนี่ยมันไม่ได้ทิชชูส่ง patho นะครับ มันจะได้แค่ needle aspiration นะครับ ข้อมูลของ E B U S T B N A ช่วงแรกๆนะครับก็ข้อมูลค่อนข้างดีนะครับ อันนี้เป็น study ของที่เขาเอา E B U S T B N A แรก ๆ ที่เขาเอามาใช้นะครับว่ามันจะ accurate จริงหรือเปล่านะครับ ก็เป็นการเทียบนะครับการทำ E B U S T B N A นะครับในการ identify คนไข้ว่าจะเป็น benign หรือ malignant node นะครับ โดย compare กับการ open thoracotomy surgery เป็น standard นะครับ หรือในกรณีที่จิ้มออกมาแล้วเป็น benign จะใช้การ clinical follow up เอานะครับ โดยพบว่ามี sensitivity เนี่ยสูงถึง เก้าสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ spec เนี่ยมากถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มี accurate rate เนี่ยสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ คำถามที่สำคัญต่อมานะครับคือ เราจำเป็นต้องทำ staging ขนาดเป็น pathological staging เลยหรือเปล่านะครับ ความจริงเนี่ยเราทำเพียงแค่ clinical staging เนี่ยเป็น C T chest หรือว่า P E T C T พอหรือพอไหมนะครับ ก็อันนี้เป็น study หนึ่งนะครับที่ยืนยันได้นะครับว่าการทำ clinical staging เพียงอย่างเดียวนะครับ อาจจะไม่เพียงพอนะครับ โดย study นี้นะครับรวบรวมคนไข้นะครับที่สงสัย lung cancer นะครับ โดย proof แล้วนะครับว่าเป็น C A lung นะครับ โดยคนไข้ที่เป็น C A lung ดังกล่าวนะครับ ต้อง aim curative surgery นะครับ ผ่าน M D T team โดย criteria ของเขานะครับในการ aim curative surgery เนี่ยก็จะเอา stage ก็จะเอา stage ที่ early early นะครับ ก็ได้แก่ stage หนึ่ง stage สอง stage สาม เอ โดย stage สาม เอ เนี่ยต้องเป็น only single station เอ็น ทู นะครับ จากนั้นเอามาทำ intervention นะครับ คือเป็น single arm study นะครับ คนไข้ทุกรายนะครับ จะต้องได้รับการทำ C T chest P E T C T แล้วก็ E B U S T B N A และถ้า surgery ได้จะทำ surgery นะครับ โดย outcome เนี่ยจะดูที่ sensitivity specificity แล้วก็ accurate ของ C T P E T แล้วก็ E B U S T B N A นะครับ compare กับ surgery ที่เป็น gold standard นะครับ Baseline ก็คนไข้ประมาณ หนึ่งร้อยสอง คนนะครับ แล้วก็ lymph node station ที่ทำเนี่ยก็มี median size อยู่ที่ประมาณ short axis นะครับ ประมาณ แปดจุดเจ็ด มิลนะครับ ข้อมูลนะครับพบว่า C T เนี่ยมี sensitivity เนี่ยในการ staging เนี่ยอยู่แค่ เจ็ดสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ spec อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์นะครับ ในขณะที่ P E T C T เนี่ยมี sens เพิ่มขึ้นมานะครับที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ spec จะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่พบว่า E B U S T B N A เนี่ยจะเป็นอันที่ sens ดีที่สุดนะครับ คือ sens เนี่ยเทียบกับเทียบกับ surgery นะครับจะอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ spec เนี่ยจะมากถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็อันนี้ครับก็เป็น study หนึ่งนะครับที่ยืนยันว่าการทำ clinical staging นะครับ โดยการทำเพียง C T chest หรือว่า P E T C T เนี่ยอาจจะให้ accuracy ที่ไม่เพียงพอนะครับ จึงมีความจำเป็นที่ในบางเคสเนี่ยเราอาจจะต้องทำเป็น pathological mediastinal staging นะครับ อันนี้จากข้อมูลจาก paper อื่นนะครับ รวมๆกันจาก สอง study หลักๆนะครับ ก็ประมาณง่ายๆนะครับ ถ้าเราทำเพียง clinical staging อย่างเดียวนะครับ จะมีคนไข้ประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ที่เรา over staging จากการทำ clinical staging นะครับ คือเราทำ ซี ที chest พี อี ที ซี ที เนี่ย จะมี over stage ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เทียบกับ pathological staging นะครับ แล้วก็มีอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่เรา clinically under stage นะครับ จากการทำ ซี ที chest และ พี อี ที ซี ที นะครับ อันนี้เป็นวิธีการทำนะครับ แล้วก็วิธีการทำ mediastinal staging นะครับ ว่าแต่ละ node เนี่ยมันจะเอาทิชชูได้แตกต่างกันนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้ว EBUS เนี่ยจะเอา node ที่เราสงสัยเนี่ยได้เกือบทุก node ที่ที่ที่เราสงสัยนะครับ จะมีเพียง station แปด กับ เก้า นะครับ ซึ่งจะเป็น station ที่ deep ลงไป แล้วก็อยู่กับติดกับ esophagus นะครับ ที่เราจะต้องเอาทิชชูจาก อี ยู เอส นะครับ วิธีการ mediastinoscope จะสามารถเอา node แค่ได้แค่บริเวณกลางอกนะครับ node ที่ค่อนข้างอยู่ peripheral นะครับ เป็นพวก hilar node กับ interlobar node เนี่ยจะไม่สามารถ access tissue จากการทำ mediastinoscope ได้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลของการทำ EBUS ที บี เอ็น เอ จากเราจะทำการ staging staging แล้วนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยก็คืออาจจะมียา treatment ที่ดีขึ้น onco ก็อาจจะมีการ request เพิ่มเยอะขึ้นนะครับ ก็อันนี้เป็น systemic review แล้วก็ meta analysis นะครับ เพราะว่า EBUS ที บี เอ็น เอ อย่างเดียวนะครับ มี adequacy ในการส่ง specimen จาก EBUS ที บี เอ็น เอ นะครับ อี จี เอฟ อาร์ เนี่ย adequate ถึง เก้าสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ ALK นะครับ adequate ถึง เก้าสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะถ้าเรามาดูข้อมูลที่เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเราอยากส่ง panel ที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ กลุ่มที่เป็น next next generation sequencing นะครับ เราสามารถส่งจาก EBUS ที บี เอ็น เอ ได้หรือเปล่านะครับ ก็ meta analysis นะครับ จากทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด study นะครับ คนไข้ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า รายนะครับ เพราะว่าการทำ EBUS ที บี เอ็น เอ อย่างเดียวนะครับ ก็ให้ specimen เนี่ยที่ adequate เพียงพอนะครับในการส่ง next next generation sequencing นะครับ สูงถึง แปดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ คือเราควรเลือกใครบ้างนะครับ มาทำ mediastinal staging นะครับใน small cell lung cancer นะครับ ก็อันนี้สรุปนะสรุปให้ฟังนะครับ คือมันมีหลาย guideline นะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ เราควรส่งคนไข้ทำ invasive mediastinal staging นะครับ ในกรณีที่คนไข้มี primary tumor นะครับ ที่มากกว่า สาม เซน ข้อที่ สอง คือเป็น central tumor โดย central tumor จะใช้ criteria การแบ่ง lung นะครับเป็น สาม ส่วนนะครับ โดยใช้ central tumor criteria อยู่ที่ inner one third นะครับ ข้อที่ สาม คือคนไข้มี lymphadenopathy นะครับ หรือคนไข้เนี่ยมี P E T uptake ที่ node ครับ อันนี้เป็น flow สรุปสุดท้ายนะครับ ก็เราเริ่มจากการ staging คนไข้นะครับ ที่เป็น non small cell lung cancer นะครับ โดยการทำ ซี ที chest แล้วก็ PET CT นะครับ ถ้าในกรณีที่ฝั่งซ้ายก่อน ฝั่งซ้ายมือก่อนนะครับ ในกรณีที่ mediastinal lymph node เนี่ย negative นะครับ ก็กราฟด้านซ้ายนะครับ ก็คือ flow ด้านซ้ายนะครับ ถ้าเป็น clinical เอ็น ศูนย์ คือไม่มี node เลย และเป็นตัว tumor นะครับ ที่อยู่ peripheral คือ สอง ใน สาม ของ chest wall นะครับ และ tumor เนี่ยขนาดน้อยกว่า สาม เซน เราสามารถส่งคนไข้ไป surgery ได้เลย โดยสามารถ skip การทำ mediastinal staging ได้นะครับ flow ตรงกลางนะครับ flow ที่ สอง นะครับ ถ้า mediastinal lymph node negative แต่มี peripheral node นะครับ เช่นมี hilar node หรือ interlobar node เนี่ย positive นะครับ เป็น เอ็น หนึ่ง หรือ central tumor หรือ tumor ที่มากกว่า สาม เซนนี่จะเป็น criteria ที่เราต้องทำการ staging โดยการทำ อี บัส หรือว่า อี ยู เอส นะครับ flow ด้านขวานะครับ ถ้า mediastinal lymph node เนี่ย positive นะครับ ก็คือเป็นสงสัย เอ็น ทู นะครับ เราสามารถทำ staging โดยการทำ อี บัส หรือว่า อี ยู เอส นะครับ ถ้าในกรณีที่ lymph node negative นะครับ ใน guideline นี้แนะนำว่าอาจจะต้องมา confirm mediastinoscope ต่อนะครับ ถ้าเราทำ อี บัส ในกรณีที่ที่สงสัย เอ็น ทู และ positive นะครับ เราก็เข้า เอ็ม ดี ที team เพื่อการรักษาต่อไปนะครับ ครับ โดยสรุปนะครับก็คือการ correct staging นะครับ โดยวิธีการ correct staging นะครับสำหรับ non small cell lung cancer เนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยการทำ clinical staging อย่างเดียวเนี่ยอาจจะทำให้เกิด false negative แล้วก็ false positive ได้นะครับ ปัจจุบันวิธีการทำ mediastinal staging เนี่ย อี บัส ที บี เอ็น เอ เนี่ยก็คือจะค่อนข้างเป็นที่นิยมมากขึ้นครับ แล้วก็เป็นการ first line ที่เป็น minimally invasive นะครับ ครับ ขอบคุณครับ